ค่ะเราจะไปเก็บใบองุ่นนะคะ เอาใบองุ่นไปทำ แหนมเนื้อนะคะ ส้มเนื้อแหนมเนื้อนะคะ ใบองุ่น นี่ใบองุ่นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะไป นี่เลยค่ะ ใบใหญ่ๆแบบนี้เลย หมามันก็ร้องจัง เนี่ยค่ะ ใบใหญ่ๆ เราจะใส่ใบสองใบนะคะ ซ้อนสองใบนะ แหนมเราไม่เยอะนะคะ ไม่ต้องเก็บไปเยอะ เอาใบสวยๆ ดูมาพิโรธละ ม้ามัน ดูมันก็จะแบบขึ้นสินี่ ดูลูกเขาดกมาก อันนี้ใบเล็กแต่ว่าลูกดก อันนั้นใบใหญ่แต่ลูกไม่ดก เรามีสองต้นนะคะ นี่ลูกดกมาก น่ารักตะมุตะมิ พอแล้วนะคะ เราเก็บพอแล้วนะ นี่พอแล้วนะคะ เราได้แค่นี้แล้ว โอ้ย เห็นนางแล้วแบบสวยงาม ดูสิ สวยงาม กำลังจะบานอีกสองดอกสามดอก สวย อันนี้ก็เกลี้ยงแล้วนะจ๊ะ ตัดไปเกลี้ยงแล้วนะจ๊ะ หนอนไม่ต้องมาแล้วเด้อ หนอนมาเกอร์เด้อจ้า ไม่มีให้กินแล้วจ้า สวย สลัดของเราก็เก็บกินเรื่อยๆนะคะ นี่ สลัดของเราเก็บกินเรื่อยๆเลย ดูต้นใหญ่มาก ดูอันนี้คือกำลังแบบห่อต้นใหญ่สวยงาม อันนี้ก็ต้นใหญ่มาก สวยงามนะคะ ดูสลัดคอสของเรา ไปค่ะกลับบ้านกัน ได้แล้วนะคะ อันนี้ก็คะน้าของเราปลูกใหม่นะคะ นี่ปลูกใหม่กำลังจะแบบเจริญเติบโตนะคะ โตไวมาก เนี่ย กลับมารอบหน้าก็ได้กินแล้วนะจ๊ะ เหลืออีก1อาทิตย์เราก็จะกลับบ้านแล้ว กลับสต็อกโฮล์มนะคะ นี่อันนี้ปลูกใหม่ ปลูกรอบ2สวยงาม ใบองุ่นไปห่อแหนม ถั่วลันเตาเราก็ได้เวลาเก็บอีกแล้วนะเนี่ย เก็บก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแก่ เก็บไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อน เนี่ย ได้เวลาเก็บอีกแล้ว โตไวมาก เก็บวันก่อนเอง นี่2วันได้เก็บอีกแล้ว เนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแก่ ถ้าเราไม่เก็บออกวันนี้ มันก็จะแก่นะคะ พรุ่งนี้จะแก่แล้ว เดี๋ยวเก็บก่อนนะคะ เก็บเอาลูกอ่อนๆนะ เนี่ย เราเก็บไปเมื่อ2วันที่แล้ว เมื่อวันก่อน โอ้ย โอ้โหเข้าไปหน่อย เข้าไป เก็บฝั่งนี้ บุกบุกบุกป่า โอ้ยเข้าไปไม่ได้ดิ โอ้มันจะมีไอ้นี่ไหมกระทะไหม Mom, sonen. นี่อันนี้พรุ่งนี้ก็ได้เก็บอีกนะโอ้ยลูกป๊าป๊าโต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 ตรงๆเลยนะจ๊ะ นี่อันนี้คือรอบที่4แล้วนะคะ เราเก็บ นี่เก็บแป๊บเดียวได้เยอะแล้ว อันนี้